สวัสดีครับ แล้วก็ทักทายกับพี่น้องครับ อีกรอบหนึ่งครับ มาเบิ่งรถใหม่ครับ เอส เค เจ็ดห้า Super น่าจะเป็นรุ่นแปดครับ เพิ่นว่าเก่านอกว่าสัตว์เพิ่งเอาลงมาใหม่ครับ ดำเนินการบังคับ control โดยสุริยามาลัยทองครับ เฮ็ดงานในสองมือครับเมื่อวานก็เอาไปเฮ็ดระบบไฟ เก่านอกว่าสัตว์ หอยจะฟ้าพี่ดิ ตักขยะครับตักขยะในโครงการ หัว คือเป็นตาห่อนแถเบิ่งอายความห่อนขึ้น ฮ่อยๆอย่าฝ่าเป็นหยังในลูกพี่ โอ้ขวดคือลายแท้ รถมายังในขวดคือลายแท้ โอ้ดำเนินการโดยโบซักตัวนี้ โบซักขับเองนะครับเฒ่าแก่ขับเองครับ ก็ย้อนมันเที่ยวหยุดหยุดหยุดหย่อนหย่อน ฝุ่นนั่งเพวีเต็มหน้ารถครับ เออเฒ่าแก่ดำเนินการเองครับบ่ต้องห่วงตายช่างหัวมันว่าซั่น <laughs> ไม่เอี่ยมอ่องอรไทยเก่านอกว่าซั่นปุกกี้ก็ยังเขียวๆอยู่ แน่หน้าคือบาดแล้ว โอ้ยบ่เขียวบ่เขียวเลย <laughs> เอาไปสู้ยังน้อหน้าบาด ขยะโครงการครับ ของหมู่บ้านสาลิน เออไงครับอีพ่อเอ่ย มื้อนี้ได้บังคับพวงมาลัย เอฟ ซี ครับ สบายใจครับงานรายวันชิวๆ คือสิคำอยู่กับนี่ละคิดว่า วึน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  จักเศษไม้เศษหยังสนั่นอยู่บ้าน เทใส่น้อบาดนี่ขยะฮะ ไปแล้วครับ มันสิเทบ่ออก